สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ คลิปนี้จะมาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ SUN D ครับหน้าตาแบบนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่น SSD MW H10.2-48 Pro ครับ ตัวนี้ข้างในนะครับเป็น 1 MPPT ครับ แต่มีจุดต่อแผงโซล่าเซลล์อยู่ 2 ชุดนะครับ มี PV1 PV2 เครื่องนี้เป็นของคุณอั้มนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ตัวนี้มาด้วยอาการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็เสียหลายจุดเลยไม่ว่าจะเป็น switching main นะครับ แล้วก็ภาค DC to DC DC to AC นะครับ ซ่อมไปทั้งสองรอบครับ รอบแรกเปิดใช้งานได้ครับ มีไฟออก แต่พอจะชาร์จไม่ยอมชาร์จนะครับ รุ่นนี้นะครับระวังด้วยครับ ใครที่ใช้อินเวอร์เตอร์ไฮบริดรุ่นนี้นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วอยากจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ครับ ดูขั้วด้านใต้ด้วยครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆ รุ่นอื่นๆนะครับ ขั้วบวกจะเป็นตัวเมียครับ ตัวเมียก็คือเป็นแบบนี้นะครับขั้วบวกเขาจะเป็นแบบนี้ครับ แต่ของ SUN D เห็นไหมครับขั้วบวกเขาเป็นตัวผู้ครับ เป็นแกนออกมาแบบนี้นะครับ จะเป็นตัวผู้ ผมเลยต้องได้ทำการเปลี่ยนมันก่อนนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมันก่อน เปลี่ยนจากบวกเป็นลบ ลบเป็นบวก ยุ่งกันใหญ่เลยนะครับ เวลาเอาขั้วปกติที่เรามีนะครับ คือเส้นนี้ของผมจะใช้เป็นขั้วบวก ขั้วบวกของผมเป็นแบบนี้นะครับ เวลาจะมาเสียบกับขั้วบวกมันไม่ได้ครับ มันเหมือนกันครับ แล้วบางคนไม่รู้ครับ เอาสายแผงที่เป็นขั้วบวกไปเสียบขั้วลบแบบนี้ เครื่องพังเลยนะครับ ตอนนี้ไฟแผงไม่มีแล้วนะครับ เบรกเกอร์ก็ไม่ได้เอาขึ้น นี้จะเป็นขั้วลบ นี้จะเป็นขั้วบวก ผม mark ไว้นะครับ ถ้าเผลอไปต่อแบบนี้โดยไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับ จ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องช็อตทันทีนะครับ ว่าเป็นไฮโวลต์ด้วย ต้องดูขั้วดีๆนะครับ วัดปลายสายก่อนเสียบ แต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับ เขาจะทำมาเหมือนกันเลยครับ ก็คือขั้วบวกก็จะเป็น ตัวเมียแบบนี้ครับ ก็เตือนกันไว้ด้วย ผมต่อทั้ง AC in AC out ครับ มีแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ NMC 250 แอมป์ ตอนนี้จ่ายแบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อแผงอย่างเมื่อกี้นะครับ ช่วงกลางวันก็มีไฟจากแผงอยู่นิดหน่อยครับ ฝนก็ตกด้วย ไม่รู้ว่าจะชาร์จได้เต็มสักเท่าไหร่นะครับ ดูแรงดันแล้วอยู่ที่ 56.8 มาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ โดยการจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยครับ ถ้ามีแบตเตอรี่ก็ให้เปิดแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยครับ หลังจากนั้นก็สามารถเปิดสวิตช์ power ได้เลยนะครับ ถ้าเครื่องดีไม่มีปัญหาเครื่องปกติ ก็จะมีไฟจ่ายออกครับ ที่ 230 โวลต์ตามค่าที่เราตั้งไว้ครับ ตอนนี้มีไฟออกแล้วนะครับ มีโหลดรออยู่ที่ 370 วัตต์ครับ ไปดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับ ก่อนที่จะจ่ายไฟแผงเข้าเครื่องนะครับ ต้องตั้งค่าให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ที่เราใช้ครับ เมนูที่ 1 ครับ ผมเลือกโหมดใช้งานเป็น SBU ครับ ก็คือใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ แผงจากโซลาร์เซลล์จ่ายให้โหลดก่อนเลยนะครับ ไฟแผงไม่พอก็ให้ดึงไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ก็คือช่วงกลางวันจะใช้ไฟแผงและแบตเตอรี่นะครับควบคู่กันไป โดยมีไฟจากการไฟฟ้ารออยู่เฉยๆนะครับ เมื่อกลางคืนนะครับ ก็จะใช้แบตต่อครับ ก็คือ B ครับ เมื่อใช้แบตไปเรื่อยๆ แบตเตอรี่ต่ำครับ จนถึงค่าที่เราตั้งในเมนูที่ 12 มันก็ถึงจะมาใช้ไฟจากการไฟฟ้าครับจ่ายให้โหลดแทนนะครับ เมนูที่ 2 ครับ เลือกชาร์จกี่แอมป์นะครับสำหรับแบตเตอรี่ 100 แอมป์ให้ตั้งชาร์จที่ 30 แอมป์นะครับ ใครที่ใช้แบตเตอรี่ 200 แอมป์นะครับ ให้ตั้ง 40 ครับ ผมใช้ 250 แอมป์ครับ ผมก็ตั้งที่ 40 ครับ เมนูที่ 3 นะครับ ตั้งเป็น APL ครับเมนูที่ 4 ตั้ง Use ครับ ที่ 5 อันนี้โหลดเกินก็ให้ตัดครับ อันนี้อุณหภูมิก็เกินก็ให้ตัดเขาเปิดไว้ครับ ความถี่ด้าน AC out นะครับ แรงดันด้าน AC output ครับ เลือกว่าเอาการไฟฟ้าชาร์จกี่แอมป์ครับ เมนูที่ 12 ครับ อันนี้คือใช้ไฟแบตเตอรี่ลดลงไปเหลือเท่าไหร่ เหลือ 48 โวลต์ครับ ให้บายพาสการไฟฟ้าเลยครับ เช้ามานะครับ ในขณะที่บายพาสการไฟฟ้าอยู่ เมื่อมีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแผงโซลาร์เซลล์ หรือทางการไฟฟ้าก็ตามครับ เวลาแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาถึงเมนูที่ 13 ครับ มันก็จะตัดไฟฟ้าออกไปกลับมาใช้แบตนะครับ เมนูที่ 16 ครับ เลือกว่าเอาอะไรชาร์จครับ ให้ตั้งเป็น OSO ครับ คือชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวในเสียงปุ่มกด ข้ามไปนะครับ เมนูที่ 26 นะครับ ใครที่ใช้แบตเตอรี่ NMC เหมือนผมนะครับ 14 เซลล์ให้ตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ 57.8 ครับ ใครใช้ลิเธียมฟอสเฟต 16 เซลล์นะครับ ให้ตั้งที่ 56.5 ครับ เมนู 27 ครับ ใครใช้ลิเธียมฟอสเฟต 16 เซลล์ให้ตั้งที่ 55.5 ส่วนผมใช้แบตเตอรี่ NMC 14 เซลล์ครับ ให้ตั้งที่ 57.5 ครับ เมนู 29 ครับตำตัด shutdown ครับ ให้ตั้งใกล้ๆกับ 48 ไว้นะครับ ก็คือถ้าไม่มีไฟฟ้าเข้าร่วม มันจะตัดเมนูนี้นะครับ ก็คือปิดเครื่องให้เราเลย เพื่อไม่ต้องการให้ดึงแบตเตอรี่ไปจนหมดนะครับ การตั้งค่าก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนด้านหลังๆนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าด้านแผงนะครับ ดูหน้านี้ก่อนครับ เห็นว่าใช้โหลดที่ 360 กว่าวัตต์ครับ มีการดึงกระแสจากแบตเตอรี่ที่ 10 แอมป์ ผมจ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องนะครับ เมื่อแผงทำงานครับ การกินกระแสของแบตเตอรี่ต้องลดลงครับ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะชาร์จตามกระแสที่เราตั้งนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไว้ก่อน เนื่องจากว่าใช้ switching ครับ switching ผมจ่ายได้แค่ 2,000 นะครับ ไปลดกระแสชาร์จก่อนนะครับ ผมเหลือสัก 10 แอมป์ละกัน จ่ายแผงเข้ามาใหม่ครับ เมื่อแผงทำงานครับ การกินกระแสต้องลดลงครับ ดูครับ จาก 9 แอมป์ 10 แอมป์ ก็จะเหลือชาร์จนะครับ ไฟแผงทั้งหมดจะจ่ายให้โหลดก่อนครับ เหลือเท่าไหร่ก็จะชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ นี้เรา limit กระแสชาร์จไว้ที่ 10 แอมป์นะครับ มันก็เลยคุมไว้ที่ 10 แอมป์ ตั้งเท่าไหร่ชาร์จเท่านั้นครับ ใครแบตเตอรี่น้อยแล้วตั้งสูง เวลาไฟแผงมีเยอะ มันชาร์จลงแบตเยอะ แบตเตอรี่จะตัดนะครับ BMS จะตัด พอ BMS ตัดปุ๊บก็จะทำให้แบตไม่เต็มสักทีนะครับ บางทีใช้โหลดอยู่แล้วแบตเตอรี่ตัดครับ ก็จะทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะครับ ตอนนี้ใช้โหลดอยู่ที่ 350 ครับ เดี๋ยวผมเพิ่มโหลดเข้าไป โหลดเข้าไปครับ เป็น 1,000 วัตต์ครับ จะเห็นว่ามีไฟจากแผง จ่ายให้โหลดก่อนเลยที่ 1,000 วัตต์ ขาดอยู่เหลืออยู่ที่ 700 วัตต์ครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ การทำงานเป็นแบบนี้ ผมจ่ายไฟเข้าด้าน AC ครับ ถ้าตั้งค่าถูกต้องครับ จะไม่มีการใช้ไฟในด้าน AC ครับ การไฟฟ้าจะมารออยู่เฉยๆแบบนี้ครับ รุ่นนี้ก็หน้าจอใหญ่ดีครับ อันนี้ผมปิดโหลดแล้วนะครับ มันก็จะชาร์จที่ 10 แอมป์ตามค่าที่เราตั้งไว้ครับ บวกลบนะครับ ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่แรงดันแบตเตอรี่ด้วยครับ ถ้ามันใกล้เต็มมันจะลดการชาร์จลงไปนะครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่มกระแสชาร์จเข้าไปอีกครับ เป็น 20 แอมป์ครับ ถ้าเราตั้ง 20 แอมป์มันก็ต้องชาร์จที่ 20 แอมป์บวกลบครับ ขึ้นมาแล้ว เนี่ยครับ 20 แอมป์พอดีเลย ครับ ก็แปลว่า switching แปลว่า ภาค charger นะครับ ใช้งานได้ครับ ไม่มีปัญหา ครับ อันนี้ภาค switching อะไรต่างๆ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบโหลดนิดหน่อยให้ดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ 10.2 กิโลวัตต์ ทดสอบโหลดที่ 4,000 ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ที่ 80 แอมป์แล้วนะครับ BMS ผมสามารถจ่ายได้ที่ 150 นะครับ ก็จะทดสอบ ให้ดูให้พอรู้นะครับ ว่าเครื่องกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ถ้า ใช้โหลดเยอะๆครับ ก็กินกระแสเยอะ อยู่ที่สายแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ถ้าสายแบตเตอรี่เส้นใหญ่ก็ไม่มีปัญหาครับ สำหรับเครื่อง 10.2 กิโลวัตต์แบบนี้ครับ สายแบตเตอรี่ควรจะใช้เบอร์ 35 เบอร์ 50 ครับ ทองแดงแท้ด้วยนะครับ ถ้าใช้สายแบตเส้นเล็กครับ จะทำให้เครื่องเสียหายได้ง่ายครับ เพราะว่าเครื่องมันจะดึงกระแสจากแบตเตอรี่ได้ไม่เต็มที่ครับ จะทำให้เครื่องพังได้ง่าย ผมเพิ่มโหลดเข้าไปครับ อยู่ที่ 6,400 ครับ 6,440 กินกระแสแบตเตอรี่ 130 แอมป์เลยครับ ถ้าใช้สายแบตเตอรี่เส้นเล็กๆนะครับ ก็จะทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะครับ อันนี้ทดสอบให้ดูนะครับ ว่าเราแก้ไขซ่อมแซมเครื่องให้กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ โหลดที่ 6,420 ครับ กระแสแบตเตอรี่ 130 แอมป์ ถ้ามีไฟจากแผง มันจะใช้ไฟจากแผงจ่ายให้โหลดทั้งหมดนะครับที่มี เครื่องนี้เป็น 1 MPPT มี 2 PV นะครับ ไปขนานกันในเครื่องครับ ดูด้านข้างเครื่องเขาบอกว่า MPPT Voltage Range ครับ เริ่มต้นที่ 90 โวลต์จนถึง 450 Max Solar Input Current 27 แอมป์ครับ ก็ต้องดูแผงของท่านด้วยครับ 27 แอมป์ ก็จะทำงานได้ดีที่ 360 โวลต์ DC ครับ ใครใช้แผงอยู่ที่ 360 ครับ เครื่องจะทำงานได้ดีครับ เขาบอกว่า Rate Power ของแผงนะครับ รับได้ที่ 12,000 วัตต์นะครับบอกว่างั้นครับ ก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ